หายไปหลายเดือนแมนซิตี้มีสะเทือน ระดับตำนานตั้งแต่ยังไม่เลิกเล่น เควิน เดอ บรอยน์มีสัญญาณดีๆมาแล้ว ฮาแลนด์เนี่ยยิ้มอ่อนเลยทำเอากองหลังทั้งลีกเลิกลั่ก เพราะนี่คือหนึ่งในเพลย์เมคเกอร์ที่ดีที่สุดในโลก และเขากำลังจะคัมแบ็ก ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ตัวเดียวเลิกลั่กทั้งลีก KDB กำลังจะกลับมา ไม่ต้องไปพูดถึงตัวเลขสถิติอะไรให้ยุ่งยาก เดอะบอยชัดเจนกว่านั้นกล่าวคือเมื่อใดที่เขาได้ลงเล่น มันคือความหรรษาของแฟนบอลที่ได้ดู แกออกบอลแต่ละดอกเนี่ยทำเอาแฟนบอลเนี่ยนั่งไม่ติด ความคิดสร้างสรรค์กับสายตานี่สุดๆ ลูกจ่ายเนี่ยยังกับเสกขึ้นมา ไอ้คำว่าพี่คนนี้ให้บอลแม่นเนี่ย เอามาใช้กับแกได้จริง ผมแม่นจริง เป็น King of Assist เลยก็ว่าได้ เดอะบอยมอบคุณภาพแบบนี้มาหลายต่อหลายปีแล้วครับ แม้แต่เพื่อนร่วมอาชีพยังยกย่องว่าเดอะบอยสุดในทางนี้โคตรเทพจริงๆ ถ้าได้ลงเล่นให้แมนซิตี้เมื่อไหร่ทีมที่เจอต้องระวังแกให้มาก เพราะอาจจะบรรลัยได้ทุกเมื่อ หากเดอะบอยแกเริ่มงานของแกซีซั่นนี้เนี่ยเดอะบอยอายุ 32 แล้วนะครับ ก็ใกล้จะโรยราแล้ว จากที่ไม่มีความสุขที่เชลซี ได้ไปอัพเวลแบบยืมตัวที่เยอรมันกับเบเมน แล้วได้ย้ายไปจริงๆที่โวล์ฟบวก เมื่อแกอยู่ในที่ที่แกสบายใจ แกก็ระเบิดฟอร์มโหดที่เยอรมัน แล้วเข้ามาเป็นขุนพลสำคัญระดับแม่ทัพที่แมนซิตี้โคตรคุณภาพครับ ในตำแหน่งที่แกเล่นเนี่ย แม้ว่าแมนซิตี้จะทุ่มราว 75 ล้านยูโร เพื่อแลกลายเซ็นของแก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องค่าตัวเลยครับ เพราะงานที่แกทำออกมาเนี่ยคุ้มเกินคุ้ม ซึ่งราคานี้มันมากสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเวลานั้นก็ตาม ทั้งปั้นทั้งเปรี้ยงแกให้ได้หมด ความสำเร็จครบครัน ซีซั่นที่แล้วถ้าวันไหนแกได้เล่นกับฮาแลนด์เนี่ยหนาวหนาวร้อนๆกันทั่วทั่วเอาจริงๆ ไม่ต้องฮาแลนด์ก็ได้ครับ ใครก็ได้ ถ้าเดอะบอยอยู่ข้างหลัง เตรียมรับลูกจ่ายทะลวงไส้งามๆ น้ำหนักพอดีเป๊ะ เอาเข้าไปยิงได้เลย อาการบาดเจ็บแบบนี้น่ากังวลมากครับเดอะบอยอายุไม่ใช่น้อยๆเลยครับ ซีซั่นที่แล้วเนี่ยแกบอกว่าช่วง 2 เดือนสุดท้ายเนี่ย อาการที่แฮมสตริงเริ่มมาแล้ว แต่ก็ต้องทนลงเล่น พอในนัดชิง ucl กับอินเตอร์มิลานแกก็เจ็บจนได้ ถึงขั้นต้องเปลี่ยนตัวออก พอขึ้นซีซั่นใหม่แฟนบอลก็หวังว่าแกน่าจะร่างทองอีกสักปีนะ ซึ่งซีซั่นนี้พอเปิดซีซั่นในเกมกับเบิร์นลี่ปั๊บ แกได้ลงเล่นไปแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ อาการบาดเจ็บมาอีกแล้ว ปิดเทอมไปเลย แฟนบอลกุมหัว เป๊ปกุมขมับ เพราะความสำคัญของแม่ทัพคนนี้เนี่ยมันสูงมากๆ ตัวเดอะบอยเองก็เซ็งจัดครับ แกเนี่ยยอมรับว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้มันมีทั้งร่างกายและจิตใจของแก สแกนออกมาแล้วพบร่องรอยไม่ดีเต็มไปหมด น่ากลัวว่าจะฉีกหลายจุด ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เข้ารับการผ่าตัดเนี่ยน่าจะดีที่สุดกำลังใจแกยังดีครับ เพราะการขาดหายไปของแกแม้มันจะส่งผลกับทีม แต่ทุกคนก็รอคอยให้แกกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง เดอะบอยยังยิ้มได้ แม้ต้องใช้ไม้เท้าช่วยเดินอยู่ระยะเวลาหนึ่งก็ตาม ร่างกายก็เหมือนรถยนต์ ยิ่งใช้ก็ยิ่งพัง เข้าอู่ฟื้นฟูใหญ่ๆสักครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วล่ะ ระหว่างนี้ครับข่าวของแกก็มีมาเรื่อยๆ ตอนแรกคาดกันว่าธันวานี้เนี่ยน่าจะหายกลับมาทัน แต่แกบอกเองว่าน่าจะกลับมาได้ช่วงปีใหม่โน่นเลย จริงๆเนี่ยแกก็เจ็บมาเยอะนะครับ ทั้งเอ็นร้อยหวาย ทั้งแฮมสตริง ข้อเท้าแกก็เคยบาดเจ็บสำหรับแมนซิตี้การขาดหายไปของแกเนี่ยไม่ใช่เล่นๆ ช่วงเปิดซีซั่นที่แกเจ็บไปเนี่ยซิตี้หามิดฟิลด์มาแทนกันให้ควัก ตอนนั้นเนี่ยมองไปยังลูคัสปาเกต้าที่น่าสนใจมาก ตัวบราซิลคนนี้เล่นได้หลากหลายมากจินตนาการ ใจมาแล้วด้วย แต่ดิวไม่จบ มีปัญหานิดหน่อยแมนซิตี้เลยไปคว้ามาเทอุส นูเนสมาแทน ระหว่างนี้เป๊ปก็ต้องคั้นสมองแกหาไอเดียใหม่ๆ ระหว่างรอแกพักฟื้น เพราะแกก็รู้ว่าหากเดอะบอยหายไปเกม 2 เกมน่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่เคสนี้เนี่ยซัดไป 4-5 เดือน มันย่อมกระเทือนกับทีมโดยรวมแน่ๆ ภาพรวมก็เสียแต้มไปเยอะอยู่ครับ เพื่อนๆแฟนซิตี้ว่ามีผลไหมเลยครับ กับที่เดอะบอยเนี่ยหายไป ฟอร์มแมนซิตี้เนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ เดอะบอยหายไปร่วม 4 เดือน อาการแกไม่ทรุดนะครับ มันมีแต่จะดีขึ้นและดีขึ้น ล่าสุดก็ปรากฏตัวที่ซาอุเลยครับ ในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์สโมสรโลก เราได้เห็นเดอะบอยกลับมาลงซ้อมเบาๆแล้ว ทางช่องทางโซเชียลที่เป็น Official ของแมนซิตี้ก็โพสต์ภาพว่าแกกลับมาแล้ว อันนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีมาก บรรดาตัวรับที่ต้องกลับมาเจอกับแก เตรียมเลิ่กลั่กกันได้เลยเพราะถ้าเดอะบอยฟิตสมบูรณ์เกมรุกของซิตี้จะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นไม่ได้หยุดความทะเยอทะยานของเดอะบอยครับ เดอะบอยยังหวังว่าจะกลับมาเล่นในฟอร์มเดิมให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ยังมุ่งมั่นเพื่อจะกลับมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลกเช่นเคย แกไม่ได้อยากจะย้ายสโมสรไปไหน หากเล่นที่นี่ได้ยาวๆ ก็จะเล่นยาวๆไปเลย เอาเป็นว่าแกกำลังจะกลับมา แต่แฟนบอลบางท่านก็บอกว่ายังไม่ต้องรีบมาก็ได้ครับพี่ พักให้เต็มที่ให้ทีมอื่นเนี่ยเขาลุ้นกันมั่ง อันนี้หยอกนะครับหยอก นี่คือข่าวดีของกองกลางที่ดีที่สุดในโลกแห่งยุคครับ เควิน เดอะบอย ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ